ตอนนี้ไปอาตมาจะได้แสดงพระธรรมเทศนาตติยปันนาสกะสยุตตนิกายผูกสี่ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอกังสมะยังอายาสมาสาลิบุตโต ตาวะเทยังเวหาลเตเจตวันเนนาถาปินเดกาสาอาราเม อาทาโค อนายตาโลภิงโคเยนะยัสสมาสาเลบุโตเต นุปาสังกเม ติ สาทโว ฟังลาโสโตจานาสัมปุริสาตังหลายตังยิงใจหนุ่มเท่าตังคาลาและนางบวชจุงจาง สังโสตาภาสานุดาฟังยังรัสธรรมเทศนาดวงนี้แล้วจงทลงจำไว้ในมโน ทวารวิธีเจนแห่งตนโดยดังจังวิสัญจนาเทศนาตามกาถาบาทนาตนว่าเอวเม เอกังสามายังอายาสมาสาเลโบโตดังนิตาตากาเลสมาเยยังมีในสากาลสมัยยะหนึ่ง ตนพระมหาสาเลโบเถนเจ้าอากาลสาวกาข้างขวาแห่งพระพุทธเจ้าได้สันติ อยู่ในเจตวันอารามมหาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอนาถาปิณฑิกัสสะ มหาเศรษฐีในเขตนาเมืองสาวัตถีนครนั้นและกาลนั้นนายังมีเจ้าเพียงคู่ตนหนึ่งได้เข้าไปหายังอาตนภาษาเลโบนาแล้วก็ได้ปากตานเจียนจาซึ่งกันไปมาโดยถ้อยคำต่างๆพอสมควรแล้วก็ได้กล่าวถามมาจิมมาตันสาภาษาเลโบนว่าข้าแด่ตันภาษาเลโบ ต อันว่าภิกขุผู้เป็นนาสนาทิยวิหาริกงายแห่งอาตานหากใด ลาสิขาไปเสียแล้วแลที่นั่นภาษาลิมูลกาวาโดกาลาอาวุโสปุกาลาผู้แล้วบ่รักษาสำรวมมาตวานาในเอ็นเสตังหลายแล้วก็บ่รู้จังปามันในกานาบัวลาโภโคจนาบ่ มันนากาตำปั๊มเปงอาเปียนนาเตรียมยอมเป็นนาไปดังนี้แลโดกาลาวุโสการเทวาภิกขุนานบ่สำรวมรักษายังตัวในอินทรีย์ตั้งหลายบ่รู้จังอาประมาทนา ในการบลาโภกยังโภจนาแล้วบ่มันกะตำปั๊มเป่งเปียนนาแล้ว และ จังมาปฏิบัติยังพรหมจาริยาหือบัวเลสุดบัวละมวลสืบยาวไปตลาบเสียงชีวิตนั้นเตียนยอมเป็นไป บ่ได้แต่และโดกาลาวุโสข้อนี้กล่าวว่าภิกขุนั้นสำรวมรักษาตัวในอินทรีย์ ตั้งหลายและรู้จังพระมานในการบัวลาโภโคจนะมัน กะตำปั๊มเปงเปลี่ยนแล้วจังปฏิบัติได้ยังพระมจาริยาเฮบัวลิสุดบัวละมวลสืบไปตลาดเสียงชีวิตนาน เตียนนายอมได้ตามกรรมกรรมผาทนาจาและโดกาลาอาวุโสภิโคเตียนยอมเป็นผู้สำรวมรักษาตัวใน อินทรีย์ตั้งหลายอานันเกิดภิกขุในธรรมวินัยนี้หันโลภด้วยตาได้ฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นนา ด้วยดังลิ้มโลนด้วยอาลิ้นนาถูกต้องด้วยโพธาภากายรู้ธรรมด้วยใจบ่ได้ถือเอามาเป็นนิมิตบ่ได้ถือเอาโดยอนุโลมา อากายนาจานะเตียนย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมยังอินทรีย์เกิดตาหูดังลิ้นกายและใจ อา นั่นนาเพื่อบ่สำรวมดังอันก็จังเป็นเหตุธรรมตั้งหลายอันเป็นบาปอกุศลเกิดอภินชาและโตมนัสสะ เข้ามาครอบงำได้แลโดกาลาอาวิโสภิโค เตียนย่อมเป็นผู้สำรวมรักษายังอินทรีย์ทั้งหลายโดยประการดังนี้และโดกาลาอาวุโสภิกขุเตียนย่อมรู้ยังประมาณการบัวลาโภกงานยังโภจนานั่นเกิดภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเสียก่อนแล้วจริงจังฉันอาหารบ่ใจว่าฉันเพื่อเฮอเพื่อเล่นนาฉันเพื่อมัวเมาว่าสันเพื่อจักเฮอตัวตนมีผิวพรรณวันนา เพื่อตัวปีงามาเกิดสันเพื่อปอเฮอเนื้อตัวร่างกายตั้งอยู่ไป ได้และเพื่อกำจัดความเบียดเบียนและเพื่ออนุเคราะห์พรหมจริยาโดยพิจารณาหันว่า จากฉันเพื่อบำบัดกำจัดยังเวทนาอันนาเก่าว่าบ่เวทนาอันใหม่เกิดขึ้นนา เฮอร่างกายตนตัวตั้งอยู่ไปนานและการบ่มีโทษและความสำราญก็ยังมีแก่ตนจะและโดกาลาอาวุโส ภิกขุจันย่อมเป็นผู้จังประมาณในการบัวลาโภโภจนาโดยประการดังนี้โดกาลาอาวุโสภิกขุ ในธรรมวินัยนี้เตียนย่อมกระทำเจตบัวเลสุจากงา นิวรธรรมตั้งหลายโดยการนาเตียนนาจงอาโจมาโกมเดินนาโจมโกมนั้นสมาธิในที่แจ้งโดยการนั่งตลาปธรรมยามนาแห่งอะไรที่กันนาถึงปัสสิมยามย่อมสัมมาเลนะสีหสายานาเกิกนอนนาสะแกงโดยข้างกรรมขวาข้างฟ้าตนนา เลือมาฟาตินนาชนนากันมีสติสัมปชัญญะ ก็ตั้งได้ใจถึงอาสันนายา ที่จะงานลุกขึ้นการถึงปัสสิมยามก็รีบลุกขึ้นแล้วก็ทำจิตเนื้อบัวลาผัว บัวละโซนจากนิวรธรรมตั้งหลายและโดยการเตียวจงกรมและการนั่งภิกขุในธรรมวินัยเตียนเป็นผู้มันประกอบ กระทำบำเพ็ญเพียรโดยอาการ ดังนี้เหตุดังอันอาวุโสตันเปิงกวนนา เฮอเสือ ซึกอาสาดังนี้จริงจังเจอว่าเป็นผู้สำรวมรักษาอินทรีย์ตั้งหลายเป็นผู้รู้จังประมาณในการบัวลาบุโภจนาเป็นผู้มันประกอบความเปลี่ยนใจและกล่าวยังพระสูตรลำดับที่เจ็ดก็แล้วตีนี้ตีนี้จังสำแดง ยังพระสูตรลำดับที่แปดต่อไปไปนาตตากาเลสมัยเยยังมีสมัยยาคำหนึ่งพระพุทธเจ้าแห่งเราได้สถิตสำราญอยู่ในเจตวันมหาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอนาถปิณฑิกัสสมาเศรษฐี ในเมืองสาวัตถีนครนั้นในกาลยามหนึ่งพระพุทธเจ้าได้สถิตสำราญอยู่ในที่สงัดเพื่อสงบใจดังอ่านก็บังเกิดปาเลเวตุงอาเคินว่าธรรมตั้งหลายอันลาหูลาได้กาตำปั๊มเปงมาเป็นการอบมาลมยังวิยมุนากอนามาแล้ว ตถากตาเปิงอา แนะนำมาสั่งสอนยังธรรมอันกาตำเมื่อหมดจากสาวะ อาสาวะแก่ลาหุนนากรนาเตอ กาลยามนั้นเป็นเวลาเจ้าพระพุทธเจ้าได้ถือเอาบาตรจีวรเสด็จไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี ก่อนถึงเวลาปัสสิมาปัตนาสา พระนาพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จนาจากอาการบิณฑบาตมาแล้วได้เรียกมา พระลาหุนมาหาแล้วก็กล่าวว่าลาหุนจงถือเอาพานิสีธนาแล้วเข้าไปสู่ป่าอันทวันกำโดยกูตาตากาตาบันเนียเตอเปื่อไปอาพักงายังอยู่กลางวันจะแลเมื่อนั้นพระลาหุนก็ลามเอากำแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ถือเอาพานิสีธนาติดตามตัวหลังพระพุทธเจ้าไปอันในกาลยามนั้นเทวดาตั้งหลายมีมากหลายร้อยหลายปันนะก็ติดตามพระพุทธเจ้าไปโดยขนิ่งใจว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจักเทศนา นาเส สนาธรรมา แก่พระลาหุนอันเป็นธรรมกำจัดโดยดับเสียยังกิเลสอาสวะอันนาสุง ยิ่งขึ้นไปแล้วกันพระพุทธเจ้าได้เสด็จถึงป่าอันตะวันแล้วก็สถินั่งเหนืออาสนะที่พระลาหุนปูไว้ยัง ล่มไม้ตนนาหนึ่งส่วนอันว่าพระลาหุนก็กาตามนมัสการกาไว้พระเจ้าแล้วก็นั่งโยติกวนแก่ตนข้างหนึ่งแล้วเพื่อ เฮือเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามซึ่งพระลาหุน ยังติดใจสงสัยเสียงสังกายังทำนั้นโดย พระการใด อาณาสิ่งเหล่านี้มีตาหูดังเล่นกายและใจรูปเสียงกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะธรรมะความรู้ใดโดยต่างตาหูจมูกดา ลิ้นกายใจความใดสัมผัสยัง ยังอาตังอาตาหูดังอาลิ้นกายและใจและความเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันบังเกิดขึ้นเพราะความสัมผัสตั้งหูตั้งกายตั้งใจ อันนาเป็นนาปัจจัยฝูงนี้ มานาเตียงอาเลอบ่เตียงอานาตันพาลาหุนตว่าบ่เตียงแต่และสิ่งใดบ่เตียงสิ่งนั้นเป็นนาตุงหรือเป็นสุงจาหากเป็นนาตุงจาแลเมื่อบ่เตียงเป็นตุงมีความแปรผวนไปเป็นธรรมดาถ้าเป็นดังอันจังควรเหลือมาเข้าใจว่าอันนั้นของแห่งเราอันนั้นเป็นของเราและตัวตนเราที่นั่นตนพระลา หุนตอบว่าบอกควรจากหันนา ดังอันและโดกาลาลาหุนอาลิยาสาวกาผู้ใดสดับรับฟังแล้วได้พิจารณา หันดังนี้เตียนยอมเบื่อหน่ายอิ่มกายยังตาหูดังเล่นกายและใจแม่นว่ารูปเสียงกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะธรรมและการเกิดความรู้ต่างตาหูดังเล่นกายและใจ และความที่ได้สัมผัสต่างตาหูดังเล่นกายและใจและการได้เล่าความเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเกิด โดยอาการได้สัมผัสต่างตาหูดังเล่นกายและใจเตียนย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อได้เกิดความเบื่อหน่ายย่อมคลายจากความกำหนัดเมื่อคลายจากความกำหนัดนาแล้วจิตก็หลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็บังเกิดอาญาณสองหันว่าหลุดพ้นแล้วอาจารย์สุดเสียงอาแล้วพมจาริยาก็บัวเลมวลลาแล้วกิติจักตามบ่มีแล้วกินอันอื่นที่จักตามมา เฮอเป็นดังนี้ก็บ่มีแล้วแล้วพระพุทธเจ้าก็เทศนาวยากาลนาสา ภาเสนตาอันนาที่บัวละมวลแล้วส่วนตันพาลาหุ่นก็มีความจมชื่นยินดีก็สาธุการกล่าวไว้ก็มีวันนั้นเมื่อพระพุทธเจ้ายังคงกำลังเทศนาวยากาลนาภาสินตาธรรมาดวงอานิยานันนาส่วนอันนาวาจิตแห่งอาตานพลาหุ่นก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะบ่ยุทันถือมันโดยอุปาทานาแล้วส่วนนาเบื้องฝ่ายฝูงหมู่เทวดาอันนับว่าได้หลายปันก็บังเกิดธรรมจากโสมิตาอันแจ้งใส ของอารู้เลงหันว่าสิ่งใด มีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นนาเตียนนายอมมาดับไปเป็นธรรมดาดังนี้กล่าวยังพระสูตรลำดับที่แปดก็เลี้ยวเท่านี้ที่นี้จากเทศนายังพระสูตรที่เก้าต่อไปไปนาตาตากาเลสมาเยนังมีในสมัยยาขับหนึ่งพระพุทธเจ้า แห่งเราได้เรียกหามายังเจ้าปีกูตั้งหลายแล้วกล่าวว่าดูกาลาปีกูตั้งหลายมา เราตาทาจาตาจังเตสนาธรรมแก่ท่านตั้งหลายจงสาดามรับฟังบาดนี้เตตาทากาตาจากเทศนายังธรรมอันเป็นติตัง แห่งสัญญาณตาในตัวแห่งสัญญา ญาณนาเกิดได้แก่รูปมาที่จังบังเกิดรู้ได้ตั้งตาเสียงที่จังวังเกิดรู้ได้ตั้งหูกินที่จังบังเกิดรู้โดยต่างดังอารมณ์ที่จังรู้ได้ต่างเล่นโพนตามพาจังรู้โดยต่าง ใจอนาธรรม ตั้งกายธรรมลมที่จังโลดโดยตั้งใจอันเป็นของที่ผาธนาใครได้เป็นที่ละใครเพิ่งใจอาณาก็ตามมาเฮอบังเกิดนะยังความกำหนัดเย็นเดโดกาลาภิกขุตั้งหลายสิ่งตั้งหลายฝูงนี้ตาถากาตาเรียกว่าธรรมอันเป็นนิตังแห่งสันนายาและความที่กำหนัดโดยอำนาจเกิดขึ้นโดยเหตุนาพอใจในรูปเสียงกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นก็เป็นตัวแห่งสัญญายตนะแล้วกล่าวยังพระสูตรที่เก้าก็แล้วที่นี้จังเทศนา ยังพระสูตรลำดับที่สิบต่อไปไปนานี้ภะกาวาอันว่าพระพุทธเจ้าอันเป็นเก้า เงาแห่งอติโลกาภาก็เรียกหามายังเจ้าภิกขุตั้งหลายแล้วก็กล่าวว่าดูกาลาภิกขุตั้งหลาย บัดนี้ตาถากาตาจังเทศนาธรรมอันเป็นเดตังแห่งพระอุปาทานและตัวตนของแห่งอุปาทานเนื้อท่านทั้งหลายได้สดับรับเอาบัดนี้เตอดูกาลาภิกขุทั้งหลายอันว่าธรรมอันเป็นเดตังแห่งอุปาทานะตัวตนแห่งอุปาทานานั้นอาเกิดได้ยังลมตีจังโลโดยตั้งตาเสียงตีจังโลโดยตั้งหูกินตีจังโลโดยตั้งดังรสตีจังโลโดยตั้งเล่นโพนตามพาตีจังโลโดยตั้งอากายธรรมลมตีจังโลโดยตั้งใจอันเป็นสิ่งที่ปรารถนา ใครได้เป็นลางเปิงใจอาจังจงเออบังเกิดยังความกำหนัดยินดีดูกาลาภิกขุตั้งหลายสิ่งตั้งหลายนี้ตถาคตาเรียกว่าธรรมอันเป็นเดตังแห่งอุปาทานและความกำหนัดยินดีอันเกิดขึ้นมาจากความพอใจละใครยังรูปเสียงกลิ่นลิ้นรสโพธพธรรมโลมาฝูงนั้นเป็นตัวตนแห่งอุปาทานนาจาและภิกขุตั้งหลาย จงโลดังนี้กล่าวยังพระสูตรนาลำดับที่สิบก็เท่านี้เทศนา วาสาเน นิธิตังขีญาณกล่าวแก้ไขยังธรรมเทศนา ในโลกามกุลวักลำดับแต่พระสูตรเจ็ดถึงพระสูตรที่สิบแห่งตติยาปนาสกาอันมานาสลายตานาวักสยุตานิกายภุกสีก็บังคมสมเร็จเสด็จ